ที่ไม่ให้ทายไว้ในวิดีโอที่แล้วว่ามาเที่ยวครั้งนี้เรามากับ channel ไหนนะ ช่องนี้เป็นช่อง
เป็นช่องดัง
ช่องดังเป็นช่องเด็ก
ดังสุดๆมารยาทของพ่อกับเฌอแตมนะครับ
ถ้าจะทิ้งไว้หน้าโรงแรมอะ
ก่อน ก่อนเข้าห้องที่ถอดถอดรองเท้าไว้ที่หน้าห้อง
ตอนนี้ channel นั้นมาแล้ว เราจะลงไป
มาแล้ว
จ๊ะเอ๋กัน
เฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมต้องเงียบๆแล้วก็ซุ่มเดินไปเงียบๆอย่าให้รู้ตัวนะว่าว่าอยู่ไหน
เงียบๆกันนะ
วิ่งมาฟิวโอ้โห
ไม่ใช่ฉันต้องรีบตรงนี้แล้วเดี๋ยว
โอ้โห เอาไง มันกว้างมากเลยใช่ไหมวิ่งสะดวก
เพราะว่าเชดามอ่ะกินนมดอลฟินน้ำแล้วก็เลยวิ่งได้
อ๋อ
แล้วฟันก็ไม่หลุด
อ๋อ แข็งแรง
แล้วขบลงแล้วขบลงมันฟันไม่หลุด
อ๋อหกล้มฟันก็ไม่หลุด
ผมโรตรงคางและโรตรงปาก
เออ
เดี๋ยวผมโรตรงฟัน
อืม
ฟันหลุด
โอ้
นมเปรี้ยวทำให้ฟันแข็งแรง
โอ้ค่ะอืม
แล้วก็ทำให้วิ่งเร็ว
ไปแล้วไป
พี่เลยพี่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมอมารีหัวหินนะ
โรงแรมอมารีหัวหิน
ที่ไม่ให้ทายไว้ในวิดีโอที่แล้วว่ามาเที่ยวครั้งนี้เรามากับ channel ไหนนะ ตอนนี้ channel นั้นมาแล้ว เราจะลงไป
มาแล้ว
จ๊ะเอ๋กัน
ลงไปจ๊ะเอ๋
แต่สร้างหากันเลย
เอออุ้ย
ดีดีนะรองเท้าไม่หาย
ตัวอะไร
ไม่เอารองเท้าเข้ามาด้วยอะ
นี่ดูมารยาทมารยาทของพ่อกับเฌอแตมนะครับ
ถ้าจะทิ้งไว้หน้าโรงแรมอะ
ก่อน ก่อนเข้าห้องที่ถอดถอดรองเท้าไว้ที่หน้าห้อง มีใครเดินผ่านไปผ่านมาคงงง
ดีนะเขาไม่ เก็บไปทิ้งซะ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาคงงง
เขารู้นะว่ามันเป็นของเรา
คือแบบว่าถอดแล้วคลานเข้าห้องไป
ทำไมไม่ทำไมไม่เอารองเท้าเข้าห้อง
ลืมเหรอ
ตลก
พอกันเลยเธอแต่คนเดียวว่ากันใหญ่
ให้แม่ให้แม่ช่วยใบ้หน่อยดีกว่าว่าช่องนี้เป็นเป็นยังไง
ช่องนี้เป็นช่อง
เป็นช่องดัง
ช่องดังเป็นช่องเด็ก
ดังสุดๆเป็นช่องเด็ก
ใช่
อ่า ไม่รู้มีใครทายกันได้ไหมนะ
ช่องดังก็เป็นช่องเด็ก
เราต้องบอกว่าเราเคยไปเที่ยวกับเขาแล้วเออ
ใช่ค่ะกี่ทีอ่ะหลายทีนะ
อู้บ่อยอยู่เหมือนกันนะ
เออหลายทีนะ
เจอกันบ่อยอ่ะโอ้โหใบ้แค่นี้ต้องเดาถูกแน่ๆเลย
ถูกกันแล้วล่ะท่าทางโอ้ยสวยสวยมัวแต่ยืนชื่นชมสระว่ายน้ำ
ถูกแล้วล่ะนะ ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว แม่แม่มัวแต่มองสระว่ายน้ำอยู่นะครับ
เนี่ยการฉันก็ดูแต่เชื่อมชมของสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวสิคะ
เฌอแตมก็เหมือนกันนี่
อ่าไปไป
ลิฟต์ลิฟต์นี่นะครับเขาใช้คีย์การ์ดนะเวลาจะเข้ามานี่เอาคีย์การ์ดแตะตรงนี้จึ๊บแล้วเราก็จะขึ้นไปที่ห้องของเราได้เลย
คือ เราไม่ต้องจำก็ได้ว่าอยู่ชั้นไหนเขาใช้คีย์การ์ดแตะปุ๊บเขาก็จะไปห้องที่เราอยู่ไปชั้นที่เราอยู่เลย
เออเอาคีย์การ์ดแตะ เออ เออโหดูบรรยากาศในลิฟต์เดี๋ยวเรานิ่งๆนะเราต้องต้องเฌอแตมเฌอแตมเฌอแตมต้องเงียบๆแล้วก็ซุ่มเดินไปเงียบๆอย่าให้รู้ตัวนะว่าว่าอยู่ไหน
เงียบๆกันนะ
เงียบๆไปจ้าเอ๋ไปจ้าเอ๋ อยู่ไหนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอยู่นั่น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 
ยืนอยู่นั่นเห็นแล้ว อยู่นั่นแล้วเขาเห็นแล้วแต่เขาถ่ายวิดีโออยู่อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้อย่างนี้ ไปไปจ้าเอ๋
แต่จะทางไหนอะ
เห็นแล้วไปจ้าเอ๋น้องพิมพ์ ด้อมด้อมไปจ้าเอ๋น้องพิมพ์นะ พี่กวางคงเห็นแหละ
เออ
ไปจ้าเอ๋น้องพิมพ์
เฌอแตมเดี๋ยวไปถึงจ๊ะเอ๋โอเคจ๊ะพี่พิมพ์
น้องพิมพ์เห็นแล้ว
เอาเขาเห็นเขา
ก็เป็น
เขามองกันอยู่ว่าเป็นอะไร
ก็เป็นจ้าเอ๋ ก็เป็นจ้าเอ๋
แล้ววิ่ง
นี่เป็นจ้าเอ๋เลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ล้มเลยนี่
โอ้ยเฌอแตมจริงด้วย
นี่ช่องเด็กจิ๋วชิวเอานั่นเองสวัสดีคร
ไหนสวัสดีพี่อู๋ก่อน เอ้ยสวัสดีคุณลุงอู๋ก่อนไม่ใช่
ับสวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องพรีมมาเที่ยวด้วยกันอีกแล้วนี่แน่
เออ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยวันนี้เด็กดีได้สองดาวอีกแล้วนะดูดิ
นี่
สวัสดีป้ากวางก่อนเร็ว
สวัสดีครับพี่กวาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับนี่
ดีค่ะจะจะไหว้สวยๆอะไรเขินเขินอะไร
สวัสดีค่ะอ้าวทำไมอ่ะ
เขินเขิน
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไรเป็นไร
จำป้าไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรมีอะไร
เป็นไรเป็นไร
หัวป้ากวางเหรอ
อยากเอาอะไรเอาผ้าคลุมแม่เอาไปทำไมสวัสดีกันสวัสดีสวยๆกัน
เอาอะไร
สวยแล้ว สวัสดีแล้วค่ะ
อ่านี่เราก็
เก่ง
เกิดจะเขินขึ้นมาไป
เฉลย อ่ะไป ว่าเรามาเที่ยวกับ
เขิน
น้องพิมอีกแล้วนะครับนี่ เฌอแตมเป็นไรลูก
เขินอยู่ดีก็เขินอีกแล้วอะ
เราอยู่ที่นี่กันสองคืนใช่ไหมครับแม่ปูเป้
พอแล้ว ใช่ค่ะสองคืนสามวันนะคะที่อมารีหัวหิน
อ่า เออเราคงมีกิจกรรมสนุกสนุกเยอะ เดี๋ยวเรามา
นี่น้องตามเดี๋ยวมาเล่นน้ำ
ดูวิดีโอถัดๆไปกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
มาเล่นน้ำค่ะพี่พิมพ์นะ
วันนี้เราไปก่อนบ๊ายบายไปเล่นน้ำเหรอจะไปเล่นน้ำเลยเหรอ
มาเล่นน้ำบ๊ายบาย
ไม่ไม่ค่ะหมายถึงว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอคะ
อ๋อครับขอบ
ค่ะ วันนี้กินข้าว
จะย่องมาจ้าเอ๋ซะหน่อย
พี่พิมพ์หิว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ